สวัสดีครับ เราจะมาทำการปริ้นปพห้ากันนะครับ เมื่อเราเข้าสู่ระบบได้แล้วนะครับ เรามาที่งานวัดผลนะครับ คลิกที่ Home แล้วก็ดูภาคเรียนที่เราดำเนินการอยู่นะครับ สมมุติว่าผมสอนวิชาภาษาไทยป สองทับสองนะครับ นั่นก็เป็นวิชาที่ผมกรอกคะแนนเก็บคะแนนสอบนะครับ การอ่านเขียนคิดวิเคราะห์คุณลักษณะ และก็สมรรถนะทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิกที่เมนูนะครับที่เป็นชื่อนะครับ ชื่อแล้วก็ห้องที่เราสอนนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาเสร็จแล้ว จะปรากฏเมนูนะครับด้านบนนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยหน้าปกนะครับ เป็นหน้าที่หนึ่ง เวลาเรียนนะครับเวลาเรียนนะครับ ตรงนี้แล้วก็จะมีการสรุปการมาเรียนในส่วนของคะแนนต่างๆนะครับ ก็ช่องคะแนนถูกต้องนะครับ คิดวิเคราะห์การอ่านเขียนคิดวิเคราะห์คุณลักษณะนะครับ สมรรถนะแล้วก็ตัวชี้วัดนะครับกำหนดเรียบร้อยแล้วนะครับ ในกรณีที่เราต้องการอยากจะปริ้นแยกหน้า แล้วก็ปริ้นส่งไปทีละแผ่น แล้วก็ลงไปในกระดาษนะครับ สมมติว่าผมต้องการปริ้นแผ่นหน้าปกก่อนนะครับ ก็ไปคลิกตรงแถบสีส้มนะครับ ด้านบนให้เป็นสีส้มในส่วนของหน้าปก แล้วคลิกคำว่าพิมพ์นะครับ ในส่วนของว่าพิมพ์เนี่ยเราจะทำการพิมพ์ข้อมูลนะครับออกมาในรูปแบบ พี ดี เอฟ หรือว่าเป็นเป็นเป็นเครื่องปริ้นนะครับ ก็กำหนดได้ตรงนี้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการขอบกระดาษนะครับ มันมันกว้างเกินไป เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ เราก็ไปที่ผมต้องการเป็น พี ดี เอฟ นะครับ ก็เป็น Microsoft Print พี ดี เอฟ นะครับ แล้วก็กำหนดลักษณะเพิ่มเติมนะครับ ไปที่ขอบนะกำหนดเองนะครับ เราก็จะมีการปรับขอบนะครับ ให้มีขนาดตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เซฟเป็น พี ดี เอฟ ไว้นะครับเก็บไว้ลงไปในเครื่อง แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับ ถ้าในกรณีที่เราต้องการอยากจะปริ้นเช่นเดียวกัน แล้วก็ปริ้นเป็นเครื่องเครื่องปริ้นนะครับ เครื่องปริ้น Epson แอล สามสองหนึ่งศูนย์ นะครับ การตั้งค่าหน้ากระดาษก็จะกลับมาเป็น default นะครับ ก็เราก็ทำการเปลี่ยนนะครับ คลิกที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ เส้นขอบกำหนดเองนะครับ ปรับเส้นขอบเข้ามานะครับ ทีนี้เราต้องการอยากให้มันเล็กลงหรือมีขนาดเท่าไหร่ขึ้นนะครับ ก็ปรับขนาด นะครับ เป็นค่ากำหนดเองนะครับ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ประมาณ เก้าสิบห้า นะครับ ก็จะมีขนาดเล็กลงตามลำดับ แล้วก็ทำการปริ้นนะครับ มันก็จะทำปริ้นออกมา เป็น paper นะครับ อันนี้ก็คือการ กำหนดการปริ้นนะครับ ปพห้า แล้วเราก็ทำการปริ้น เวลาเรียนนะครับ คลิกที่เวลาเรียนแล้วก็กดคำว่าพิมพ์เวลานะครับ เมื่อเรากำหนด ลักษณะของเครื่องปริ้นไว้นะครับ ระบบก็จะมีการย่อหรือปรับขนาดได้ตรงกันกับสิ่งที่เราปรับตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ เราก็พิมพ์ออกไปได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของคะแนนนะครับ ก็คลิกแล้วก็ปริ้นออกนะครับ ตาม ลำดับไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือเราต้องการปริ้นเป็นทีละ ทีละแผ่นทีละหน้านะครับ ก็ประกอบไปด้วยหน้าปกนะครับ เวลาเรียน คะแนนเก็บนะครับ การอ่านเขียนคิดวิเคราะห์ คุณลักษณะ สมรรถนะ แล้วก็ตัวชี้วัดนะครับ ทีนี้เราต้องการอยากจะเอาทุกหน้าเนี่ยมารวมกันได้ทั้งหมดเลยนะครับ มันก็สามารถทำได้นะครับ โดยการคลิกที่หน้าปกนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มันจะมีปุ่มคำว่าพิมพ์รวม ทั้งหมดนะครับ คุณครูคลิกหนึ่งครั้ง ระบบจะทำการปรากฏ ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่หน้าปก สรุปรวมในส่วนของการประเมินผลสัมฤทธิ์ การอ่านเขียนคิดวิเคราะห์ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะต่างๆนะครับ ออกมานะครับ แล้วก็มีข้อมูลต่างๆ และก็เวลาเรียนนะครับ ในส่วนของ คะแนนนะครับ การประเมินทั้งสามด้านนะครับ แล้วก็ตัวชี้วัด พอเราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มันจะมี ตัวอย่างนะครับ การกำหนดนะครับ ตรงนี้เราจะใช้ไฟล์ตรงนี้จะสะดวกมากสำหรับในการเก็บเป็นไฟล์ไฟล์เดียว แล้วก็ คัดลอกนะครับ จากคำตรงนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือปีการศึกษา ภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ ห้องป สองทับสอง เครื่องหมายทับมันใส่ไม่ได้นะครับ การการทำไฟล์ของ คอมพิวเตอร์จะไม่สามารถทำได้นะครับ เราก็ทำการลากคุม คัดลอกครับ หรือคลิกขวานะครับ คัดลอก คลิกลูกศรเพื่อขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วคลิกคำว่าพิมพ์นะครับ ก็เช่นเดิมครับ แล้วเราก็ปริ้นออกไป มันก็จะปรากฏหน้าที่หนึ่ง หน้าที่สอง หน้าที่สาม แต่ว่าเราต้องการอยากปริ้นเป็น พี ดี เอฟ นะครับ ก็กำหนดเป็น Microsoft Print พี ดี เอฟ นะครับ นะพอมัน พอมันเซตมาครั้งแรกมันจะเป็น default นะครับ เส้นมันจะเต็มขนาดเราก็กำหนดนะครับ ปรับเส้นขอบใหม่ นะครับ ให้มันมี ไซส์มีขนาดที่ เราต้องการนะครับ ก็ให้มีสำหรับในการเย็บมุมได้นะครับ นะครับ ข้อมูลก็จะแบ่งหน้า หนึ่ง หน้า สอง หน้า สาม หน้า สี่ หน้า ห้า นะครับ เรียงตามลำดับนะครับ แล้วก็ทำการ เป็น Print Microsoft อยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็กด Print เลยนะครับ มันจะทำให้เราเซฟไฟล์นะครับ เราคลิกขวานะครับ เมื่อสักครู่เรา Copy นะครับ คำที่เป็น คำแนะนำสำหรับการตั้งชื่อไฟล์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการเซฟ นะครับ ลงไปในเครื่องนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปดูผลงานของเรานะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ Document นะครับ ในส่วนของ Document ก็ทำการเปิด ข้อมูลขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ผมจะทำการเปิด ไฟล์ ตัวนี้ขึ้นมานะครับ นี่ก็คือไฟล์นี้ ปึ๊บ ก็เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์เดียวนะครับ ตั้งแต่หน้าปกเลยนะครับ ตั้งแต่หน้าปก เก็บข้อมูลทั้งหมดนะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ตามลำดับ มาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเก็บไฟล์ไฟล์นี้หรือว่า ส่งไฟล์เป็นดิจิตอลให้กับ ทางโรงเรียนนะครับ เก็บไว้เป็น สำเนานะครับของโรงเรียนไว้ได้เลยนะครับ ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ